สงครามโรค Covid-19 ครั้งนี้เราจะต้องใช้ยุทธศาสตร์อะไรและต้องทำนานแค่ไหนคลิปนี้เราจะได้รู้ว่าทำไมบางประเทศจัดการปัญหาแบบนี้ ช่วงที่เกิดวิกฤต Covid-19 นี้นะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่ามีอะไรมากมายเต็มอินเทอร์เน็ตให้เราได้อ่านทุกวันเลยครับถ้าคุณผู้ชมเป็นคนมองกว้างและอ่านเรื่องราวต่างประเทศบ้างนะครับคุณก็จะเห็นว่าหลากหลายประเทศมียุทธศาสตร์ในการจัดการปัญหานี้ไม่เหมือนกันเลยอย่างในสหราชอาณาจักรอังกฤษนะครับเป็นประเทศใหญ่เราเห็นปุ๊บเฮ้ยทำไมปล่อยให้ระบาดขนาดนี้เหมือนรัฐบาลจะนิ่งเฉยยอมปล่อยให้การแพร่ระบาดเกิดแต่แท้จริงแล้วเป็น1ใน3ยุทธศาสตร์นะครับที่เรียกว่ายุทธศาสตร์นิ่งเฉยฮะมีอย่างนี้ด้วยผมรู้เรื่องนี้จากบทความอันเป็นประโยชน์นะครับของนายแพทย์สันใจยอดศิลป์นะครับอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลพญาไท2เขียนบทความชื่อไส้ในของ3ยุทธศาสตร์ชาติในการรับมือ Covid-19 โอ้โหต้องยอมรับว่าเป็นบทความที่ดีมากจนกองบรรณาธิการเราติดต่อหลังไมค์ไปขอนายแพทย์สันนำมาเล่าต่อในรูปแบบคลิปนี้ครับเราจะได้รู้ว่าทำไมบางประเทศจัดการปัญหาแบบนี้ ในทางการแพทย์มีเครื่องมืออยู่3อย่างเท่านั้นในการรับมือโรคติดเชื้อที่ระบาดกัน 1. คือยาที่ใช้รักษา 2. วัคซีนที่ใช้ต้านทานและ 3. มาตรการที่ไม่ใช้ยาซึ่งมีศัพท์เรียกว่า NPI ย่อมาจาก Non-Pharmaceutical Interventions ซึ่งสำหรับ Covid-19 ณ ขณะนี้ที่เราบันทึกคลิปในวันที่ 23 มีนาคมยังไม่มียาที่สามารถใช้รักษาได้โดยตรงมีแต่การใช้ยารักษาตามอาการเรายังไม่มีวัคซีนต้านทานโรคเราจึงมีแต่วิธี NPI คือการเฝ้าระวังสอบสวนและกักกันโรคการใช้อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลเช่นหน้ากากอนามัยเจลล้างมือและการอยู่ห่างคนอื่นอย่างที่เรากำลังใช้กันอยู่ในทุกวันนี้คำถามสำคัญคือการใช้เครื่องมือที่มีอยู่เพียงเท่านี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการใช้วิธีกักกันโรคเราควรทำแค่ไหนและเราควรทำนานเท่าไหร่เล่าประเด็นแรกก่อนคือควรทำแค่ไหนในวิชาระบาดวิทยานะครับได้กำหนดไว้ว่ามี3วิธี3ระดับด้วยกันครับ 1. Unmitigated อันนี้เป็นยุทธศาสตร์เฉยไว้ไม่ทำอะไรเลยคือปล่อยให้โรคดำเนินไปตามวิถีของมันครับซึ่งอันนี้ก็น่าแปลกดีนะครับคือใครจะแพร่ก็แพร่ไปใครจะติดก็ติดไปหรือใครจะตายก็ตายไป แต่น่าแปลกตรงที่ว่าถ้ามีผู้รอดจะกลายเป็นกลุ่มตัวกั้นโรคซึ่งมีศัพท์เรียกว่า herd immunity อันนี้จะป้องกันไม่ให้โรคเนี่ยเดินทางไปสู่คนที่ไม่มีภูมิต้านทานเรื่องนี้ แปลกดีครับซึ่งต้องบอกว่าโดยปกตินะครับระยะเวลา 6 เดือนจะทำให้โรคเนี่ยวิ่งไปจากระยะเร่งที่เรียกว่า acceleration ไปสู่ระยะผ่อนที่เรียกว่า deceleration นะครับ ก็เป็นไปอย่างเป็นธรรมชาติ วิธีการนี้ไม่ต้องไปเดือดร้อนใคร ใครจะเข้าจะออกประเทศก็ทำได้เลย ก็เป็นยุทธศาสตร์ที่อังกฤษใช้อยู่ณเวลานี้ครับ วิธีที่ 2 เรียกว่า mitigation หรือยุทธศาสตร์หน่วงโรค คือทำทุกทางให้โรคกระจายตัวช้าลง เช่น สอบสวนผู้ติดเชื้อ เดินทางไปไหนผ่านใครมาบ้าง สัมผัสกับใคร ใช้อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล อยู่ให้ห่างจากคนอื่น หรือที่เรียกว่า social distancing ณเวลานี้ ในที่ชุมชนคนเยอะๆ ก็หลีกเลี่ยงการเข้าไปเลยหากไม่จำเป็น ซึ่งประเทศไทยของเราก็กำลังทำอยู่ณเวลานี้ เพื่อจะให้โรคขยายตัวช้าที่สุด โดยหวังว่าจะไม่ไปท่วมกำลังของแพทย์และพยาบาลรวมถึงอุปกรณ์การรักษาที่มีอยู่ในจำนวนน้อย ค่อยๆ สู้กันอย่างยืดเยื้อเรื้อรัง ไปจนโรคได้ระบาดไปสุดระยะเร่งของมัน ซึ่งน่าจะใช้เวลานานประมาณ 1 ปี จากนั้นโรคก็จะเข้าสู่ระยะผ่อนโดยตัวของโรคเอง โดยไม่ต้องไปพะวงกักกันหลังจากนั้นอีก วิธีที่ 3 suppression หรือยุทธการปิดเมือง เรียกสั้นๆ ล็อกดาวน์มีเป้าหมายขจัดโรคให้เกลี้ยงในบัดดล หรือให้เหลือน้อยที่สุดด้วยวิธีการปิดประเทศ ไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายคนเข้าออก ควบคู่ไปกับการเฝ้าระวังสอบสวนกักกันอย่างเข้มงวด เมืองอู่ฮั่น เกาหลี ฮ่องกง สิงคโปร์ ไต้หวัน เป็นตัวอย่างของความสำเร็จในการใช้ยุทธศาสตร์นี้ รู้จักยุทธศาสตร์กันไปเบื้องต้น 3 ระดับ 3 วิธีแล้วนะครับ ไม่มีวิธีไหนผิดถูกขึ้นอยู่กับว่าประเทศไหนจะเลือกใช้แบบใดนั่นเอง มาสู่ประเด็นที่ 2 ครับ นั่นก็คือประเด็นว่าเราต้องทำนานแค่ไหน ในประเด็นนี้นะครับผมอยากจะเทียบกับโรคระบาดครั้งใหญ่ของโลกนี้ที่พอจะเทียบกับครั้งนี้ได้ก็คือไข้หวัดใหญ่สเปน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี 1918 นะครับ ก็ย้อนไป 102 ปีที่แล้ว ณ วันนั้นมีผู้เสียชีวิตทั้งโลก 50 ล้านคนรวมกัน จากผู้ติดเชื้อ 500 ล้านคน และประชากรโลกวันนั้นมีเพียง 1,700 ล้านคนเท่านั้นเองนะครับ ต้องยอมรับนะครับว่ายุทธศาสตร์ที่จากการศึกษาวิจัยในครั้งนั้นเนี่ยมีรายงานสรุปว่ายุทธศาสตร์การปิดเมืองหรือล็อกดาวน์ได้ผลจริงครับ แต่ได้ผลต่อเมื่อมีการปิดไว้ แต่ถ้าเปิดเมื่อไหร่ไข้ก็กลับมาอีกระลอกหนึ่ง เพราะโดยธรรมชาติของไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันจะโจมตี 2 ระลอกเสมอ เหมือนกับแผ่นดินไหวที่ต้องมี after shock ฉะนั้นมีลูกจริงปุ๊บก็มีลูกตามตามมา ฉะนั้นยุทธศาสตร์การปิดเมืองนี้จะต้องปิดไว้ยาวมาก จนกว่าจะมีวัคซีนใช้กันละครับ และเพื่อที่จะตอบคำถามว่าสงครามโรค Covid19 ครั้งนี้ เราจะต้องใช้ยุทธศาสตร์อะไร และต้องทำนานแค่ไหน วิทยาลัย Imperial แห่งลอนดอนก็ได้ทำงานวิจัยทางระบาดวิทยานะครับ สร้างเป็นโมเดลขึ้นมา โดยการเอา ประเทศอังกฤษกับประเทศอเมริกา เอามาอยู่ในสมมติฐานที่เรียกว่าเลวร้ายที่สุดหรือ worst case scenario นะครับ ก็พอดกราฟออกมาให้ดูดังต่อไปนี้เลยครับ กรณีที่ 1 ถ้าไม่ทำอะไรเลย จะตายมากแค่ไหน เมื่อใช้ยุทธศาสตร์ไม่ทำอะไรเลย เส้นสีดำที่เห็นนี้คือประเทศอังกฤษ ส่วนเส้นสีฟ้าคือสหรัฐอเมริกา การระบาดหนักจะเกิดปลายเดือนเมษายนปีนี้เป็นต้นไป และจะไปสงบปลายเดือนสิงหาคมปีนี้เช่นกัน ทั้งหมดจะจบใน 4 เดือน สมมติฐานอันเลวร้ายนี้บอกเราว่าคนอังกฤษจะตายไป 510,000 คน ส่วนคนอเมริกันจะตายไป2,200,000 คนครับ กรณีที่ 2 ถ้าใช้ยุทธศาสตร์หน่วงโรคจะผ่อนแรงกดดันห้อง ICU ได้นานแค่ไหน ไม่ว่าเราจะใช้วิธีใด ผู้ป่วยก็จะเกินจำนวนเตียง ICU ที่จะรับได้ไปมากอยู่ดี งานวิจัยนี้ได้หาสมมติฐานว่าหากใช้ยุทธศาสตร์หน่วงโรคด้วยมาตรการเสริมต่างๆ จะลดความหนาแน่นของการใช้เตียง ICU ลงได้แค่ไหน ผลเป็นกราฟดังต่อไปนี้ครับเส้นสีแดงล่างสุดคือขีดความสามารถของเตียง ICU ที่อังกฤษมีอยู่ในปัจจุบัน เส้นสีดำคือความต้องการเตียงเมื่อปล่อยให้โรคระบาดโดยไม่ทำอะไรเลย ตามกรณีแรกที่เล่าไป เส้นสีเขียวคือความต้องการเตียงเมื่อปิดโรงเรียน ปิดมหาวิทยาลัย เส้นสีน้ำตาลคือความต้องการเตียงเมื่อใช้มาตรการกักกันโรค คือการกักกันตัวผู้ป่วย เส้นสีเหลืองคือความต้องการเตียงเมื่อกักกันตัวผู้ป่วยและคนในครอบครัว เส้นสีฟ้าคือความต้องการเตียงเมื่อทำทุกอย่างและเอาคนแก่อายุเกิน 70 ปี แยกห่างจากคนอื่นด้วย จะเห็นว่าแม้ใช้ยุทธศาสตร์หน่วงโรค อัตราตายและจำนวนผู้ป่วยที่ต้องใช้เตียง ICU พร้อมกันลดลงไปเกือบครึ่งได้ แต่ก็ยังล้นเตียง ICU ที่มีอยู่ไปมากมายอยู่ดีครับ กรณีที่ 3 ผลระยะยาวของการใช้ยุทธศาสตร์หน่วงโรค หรือปิดเมือง กราฟนี้คือความต้องการใช้เตียง ICU เมื่อใช้ 3 ยุทธศาสตร์เปรียบเทียบกัน สีดำคือความต้องการเตียง ICU เมื่อใช้ยุทธศาสตร์ไม่ทำอะไรเลย สีเขียวคือความต้องการเตียง ICU เมื่อปิดโรงเรียนและมหาวิทยาลัยนาน 5 เดือน สีเหลืองคือความต้องการเตียง ICU เมื่อใช้ยุทธศาสตร์หน่วงโรคทุกชนิดรวมกันนาน 5 เดือนเช่นกัน ในกราฟนี้หากใช้มาตรการหน่วงโรคทุกชนิด ซึ่งก็ใกล้เคียงกับการใช้ยุทธการปิดเมือง จะเห็นว่าขณะหน่วงโรคหรือปิดเมืองอยู่ 5 เดือน อัตราการตายจะลดลง อัตราการใช้เตียงใน ICU จะไม่มีปัญหา แต่ทันทีที่หยุดมาตรการปิดเมือง ก็จะตามมาด้วยพีคของการใช้เตียง ICU ที่เกินกำลังจะรับได้อย่างมากในฤดูหนาวพอดีซึ่งเดิมปกติก็เป็นฤดูที่ต้องใช้เตียง ICU มากพออยู่แล้ว สรุปครับสรุปผลวิจัยของ Imperial College ที่สร้างโมเดลทางระบาดวิทยานี้ออกมานะครับ จะสังเกตว่าถ้ายุทธศาสตร์ชาติเลือกโมเดลการกักกันโรคไปจนถึงขั้นปิดเมืองนะครับ ก็จะทำให้อัตราการตายแล้วก็อัตราของการต้องการเตียง ICU ลดลงกว่า 50% อันนี้น่าสนใจนะครับ แต่ถ้าโชคไม่ดี สถานการณ์การระบาดของโรคนานเกินกว่า 5 เดือน สิ่งที่จะต้องตามมาครับคือความต้องการเตียง ICU จะไม่แน่นเพียงแค่ 4 เดือนในช่วงฤดูหนาว แต่กลับกลายเป็นการแน่นตลอดทั้งปีนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าตึงเครียดเหมือนกัน จริงๆ แล้วผลวิจัยนี้ผมเชื่อว่าน่าจะออกมาคาดการณ์จากการที่รัฐบาลอังกฤษเนี่ยดูเหมือนไม่กระตือรือร้นในช่วงแรก จนทนเสียงประชาชนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ไม่ไหวนะครับ จนตอนนี้เนี่ยเริ่มแสดงท่าทีขึงขังขึ้นมาบ้างแล้วล่ะครับ และถ้าหากประเทศเลือกวิธีการปิดเมืองล่ะครับ อันนี้ต้องดูจีนเป็นโมเดลนะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าจีนเนี่ยมีความมั่นใจที่จะปิดเมืองนานเท่าไหร่ก็ได้ นานเท่าที่วัคซีนจะถูกผลิตออกมาได้ เพราะว่าด้วยรูปแบบการปกครองที่เป็นสังคมนิยม รัฐบาลเองก็มีอำนาจเบ็ดเสร็จในการที่จะจัดการการปิดเมืองนี้ไว้ให้นานมากพอ จนตอนนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าอัตราการตายน้อยลงอย่างมาก แล้วก็อัตราการแพร่กระจายเพิ่มไม่มีอีกต่อไปครับ ทีนี้ถ้าประเทศไทยเลือกใช้ยุทธการปิดเมืองนายแพทย์สันก็แสดงความมั่นใจนะครับว่าด้วยระบบการกักกันโรคของสาธารณสุขไทย ซึ่งมีบุคลากรทางการแพทย์ที่ทุ่มเทอย่างมากมหาศาลเนี่ยจะสามารถหยุดยั้งโรคนี้ได้ภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ แต่ปิดแล้วก็ต้องปิดจนกว่าวัคซีนจะออกมานะครับ เพราะถ้าเปิดเมืองใหม่โดยไม่มีวัคซีนโรคก็จะพุ่งกลับมาใหม่ ฉะนั้นเรื่องนี้เราจึงต้องถามตัวเราเองด้วย ว่าเราสามารถจะปิดเมืองได้นานขนาดนั้นหรือเปล่า ถ้าเราโชคดีเรื่องนี้จบไวเราปิดได้ แต่ถ้าเราโชคไม่ดีล่ะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นณเวลานี้นะครับ เราอ้างอิงเศรษฐกิจชาติจากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอยู่ปีละ 300,000 กว่าล้าน ตอนนี้ในยุโรปเอง นักวิจัยต่างๆ ที่กำลังลงขันกันเพื่อทำให้วัคซีนต้าน Covid19 ออกมาเนี่ยกล่าวว่าอาจต้องใช้เวลา 16 ถึง 18 เดือนนะครับ ระบบเศรษฐกิจเราเอื้อต่อการปิดเมืองนาน 16-18 เดือนหรือไม่ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะครับ ใต้คลิปนี้พิมพ์เข้ามา ผมมั่นใจว่าตัวแทนของรัฐบาลและผู้ที่กำลังจัดการเรื่องนี้ได้เข้ามาอ่านแน่นอนครับ คุณผู้ชมครับ คุณชอบคอนเทนต์ของเราจริง ๆ ใช่ไหมครับ คงไม่เชยเกินไปถ้าจะขอว่า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กด See First หรือ Subscribe ติดตามแบไต๋เราจะมีเรื่องดีๆ แบบนี้มาให้คุณเสมอแหละครับ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ